เห็นมาดาบ่ เห็นบ่ มาดามันไปใด ป๊าด มันคือได้กินดีโด้แท้วะ ให้กินนำแหน่เด้อ ได้บ่ ให้ซิมแหน่ ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ซิมแหน่ ซิมแหน่ ให้ซิมแหน่ได้บ่ ให้กินนำแหน่ กินนำแหน่ได้บ่ มาดา ให้กินนำแหน่ จงแหน่ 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 จงแหน่หน่อยหนึ่ง มันสิหมดแล้วนะ กินนำแหน่ ได้บ่ แซ่บบ่มาดา ไปซื้อมาจักบาทเนี่ย ฮะ จักบาทไปซื้อมาน่ะ เอาถามเขาว่าปาก ให้กินนำแหน่ กินนำแหน่ กินนำแหน่ จงแหน่ หยัง ป๊าด มันแปรงฟันตัวเนี่ย แปรงฟันเองก็เป็น
ลุม
เอาแปรง เอาแปรง แปรงแหม
แต่ด้านไหนบ่แต่ด้านนี้เดียว
แม่น ป๊าด แปรงฟันเองก็เป็น ป๊าด คือเก่งแท้วะ มาดา ป๊าด มาเก่งแท้วะ แซ่บบ่ ป๊าด มันเป็นตาแซ่บแท้วะ ขนมเส้น ขนมจีน จักบาทเนี่ยไปซื้อมาเนี่ย โอ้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  ย่อยย่อยย่อย ป๊าด แซ่บบ่